อยากเห็น 5 win ติดครับ pro อันแน่นอน student วันนี้แหละ วันนี้แหละ วันนี้ IQ โดน pro แน่ ถูกต้อง student นี่จะมอบกุหลาบแดงให้ IQ เลยวันนี้
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student
IQ option IQ option อโปเบรี่อโปเบรี่อาคอมเบเชอร์อาคอมเบเชอร์อา student จงเล student จงเล อุ้ย อยู่ในหัวแกะไม่ออกเลย student บอกเลยไอ้ยาเอาใหม่
นักเรียนทุกคน please stand up.
Good morning, teacher.
Good morning student ทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Live Pro ShowTrade EP ที่ 7 โอ้ยตาย มันแกะไม่ออกเลย student ไอ้ยาอยู่ในหัวเลยอ่ะ Occupation occupation <laughs> อ่ะ I am teacher I am teacher <laughs> เข้ามาแล้ว student เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหอบเลยเดี๋ยวเนยเล่นหลายรอบเกิน student โอ้ยยา student โอ้ยวันนี้ดอกไม้สีแดง มามอบให้กับ IQ นะวันนี้ไม่ใช่ให้ pro นะ <laughs> เฮ้ยใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ pro ด้วยนะ student วันนี้แหละ จะเป็นวันที่ pro มาย้ำชัยชนะ มาย้ำชัยชนะว่าให้ IQ Option ได้เจ็บช้ำน้ำใจบ้าง หลังจาก IQ Option ทำเลย pro อย่างแสนสาหัส อาทิตย์ที่แล้วเลย student โอ้โหพูดแล้วยังน้ำตานี่ รอยน้ำตายังไม่แห้งเลย student พูดแล้วช้ำว่ะ เดี๋ยวไปกดแชร์ก่อน อย่าตื่นเต้น อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก student ไม่ใช่นะ บอกตัวเองบอก pro เนี่ยแหละ อย่าโลกอย่าโลกเดี๋ยวก่อนหากลุ่มก่อนกลุ่มอยู่แต่ไหนอะนี่ต้องให้ pro สอนไหมต้องให้ pro สอนไหมนี่นี่นี่เข้าไปนี่มานี่ตรงนี้เลยนะ student นี่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะแล้วกดนี่นี่นี่กดแชร์อยู่ตรงนี้กดแชร์กดแชร์แล้วเลือกไปที่ Facebook ของตัวเองเลย พอเลือกไปที่ Facebook ของตัวเองแล้วก็เอาเลยกดจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเถอะ อะไรนี่ อยากเห็น 5 win ติดครับ pro อันแน่นอน student วันนี้แหละ วันนี้แหละได้เลย student นี่ วันนี้ IQ โดน pro แน่ ถูกต้อง student นี่ จะมอบกุหลาบแดงให้ IQ เลยวันนี้ เพื่อเป็นการย้ำว่าต้องแดงเท่านั้น IQ มึงอ่ะส่วน pro นี่น่ะ ส่วน pro เนี่ยวันนี้เขียวรัวๆ student จบข่าว ว้าว เราพูดถึงเรื่องขนาดไม้กันก่อนนี่ไหม student อาทิตย์ที่แล้วขนาดไม้เท่าไหร่วะ10บอ10เหรียญ GN Pro GN เหรอ GC GN นะ เดี๋ยว stop student เดี๋ยวก่อนจะไป ไอ้นี่ตามธรรมเนียมเอ้ยธรรมเนียมของเราต้องแลข่าวก่อน student วิเคราะห์ก่อน โอ้ ตอน1 ทุ่ม1 ทุ่ม1 ทุ่มมา15 1 ทุ่ม 15นะ student จะมีข่าวของคู่เงินแคนาดาใต้ บ้าน pro student บ้าน pro เลยนี่ ตอน1 ทุ่ม 15จำนวนที่อยู่อาศัยเริ่มสร้าง โอ้ข่าวอะไรมันวะ ฮะ ข่าวอะไรอันนี้ โอ้แล้วก็1 ทุ่ม1 ทุ่มครึ่งนี่ ขาประจำของเรา ไอ้นี่นะ USD นะ คู่เงิน USD นี่ขาประจำของเราเลยตอน1 ทุ่มครึ่งมี 2 ข่าวมีข่าว 3 ดาวกับข่าว 2 ดาวนะเออและอีกทีก็ตอน3 ทุ่มเลย ก็คือหลัง1 ทุ่มไปเนี่ยหลัง1 ทุ่มครึ่งไปเนี่ยก็คือโล่งแล้วโปร่งแล้วก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวข่าวกราฟมันก็จะวิ่งแบบทื่อๆทื่อๆไปก่อน ขนาดไม้เท่าไหร่ดี student ขนาดไม้เท่าไหร่ดีบอก pro มาดิ 8.88 8.88ไหม student ฮะ9เหรอ 9.99 เอาแดงกลืนกินเลยไหมมาถึงแดงกลืนกินเลยดีกว่า <laughs> ยัง student ยังช้าก่อน บางออเดอร์รอนานเป็นครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ใช่ student แล้วถ้ายิ่งกราฟจะยากวันนี้นี่บอกเลย รอ student เอาหมอนเอาเสื่อเอาหมอนเอาพัดลมเอาอะไรมาด้วยนะ <laughs> วันนี้เรากะ live สดลากยาวสักเที่ยงคืน เออ แม่งเอ้ย ขออภัยในคำหยาบ student ตบเลยตบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เขียวขึ้นกินว่ะ student เอาไหมเอาไหมเอาไหม ลงมาอีกหน่อยลงมาอีกหน่อยลงมา ลงมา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  ประมาณนี้ประมาณนี้ ปั๊บ เอาแล้ว student เอาอ่ะ pro เอาแล้ว student เลย เอาแล้ว student เอาแล้วเอาแล้ว เอาก่อนเลยอ่ะ เอาก่อนค่อยตี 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 มัชชีนาบอลมัชชีนาบอล I'm a teacher I'm a teacher student ไปแล้วไปแล้ว ขึ้น หุชุบจงขึ้นจงขึ้นจงขึ้น เขียวกืนกิน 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 student จ๋า เฮ้ยชูชูชู ว่าเป็นไงวันนี้มีเสียงออเดอร์ด้วยดังจุดุง โอ้ย I'm a teacher I'm a teacher อ่ะอโปเบรี่อโปเบรี่ เป็นไงล่ะ student เป็นไง ก่อนที่จะพิมพ์อะไรล่ะ เตรียมตัวพิมพ์ให้ดี student แล้วบอก pro มาว่าการเทรดของ pro ในไม้เนี้ยมันเป็นยังไง นี่ student เป็นไงล่ะ เขียวกลืนกิน student ตามที่ pro วิเคราะห์กันมาก่อนหน้านี้ในกราฟคู่นี้นะ student เรามาพูดถึงแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงว่าชนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> ก็คือมันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรวะพักกราฟราคาพักตัว student หรือใช้ way กรอบแคบก็ได้นะ student ก็คือกราฟมันทำราคาตรงนี้เป็นราคาเล็กๆเขาเรียกพักตัวอยู่ตรงนี้นะ student แล้วกราฟก็พอขึ้นลงขึ้นลงไปแล้วใช่ไหม student ตรงนี้เป็นเขียวกลืนกิน เป็นเขียวกลืนกินนะ student เป็นเขียวกลืนกินปุ๊บแล้วตอนแรกอะ pro เอาเมาส์วัดด้วยระยะด้วยสายตาแหละ student เป็น trend line ระยะสั้นนะ student เป็น trend line ระยะสั้นนะของอะไรนี่เลยใช้วิชาก๊อปปี้ของเทรดเดอร์ตัวกลมอะตัวกลมเทรดเดอร์มา บวกกับรูปแบบเขียวกลืนกินตรงนี้นะ student เขียวกลืนกินตรงนี้แล้วก็มันตัดกันนะกะด้วยสายตาก่อนนะ student เป็นไงล่ะก็ win เฉยๆ อุ๊ย เอาอีกแล้ว student เบาๆ student เบาๆเฮ้ยเป็นไงล่ะไม้แรกเปิดประเดิมมาก็โอ้โหเขียวสวยงามว่ะ student เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้เป็น master bar ใช่ไหมเอาเราแลแค่ตรงนี้ก่อนเป็น master bar ปุ๊บตรงนี้เป็นแดงกลืนกินนี่ปุ๊บเป็นแดงกลืนกินถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้ถ้าอันนี้เป็นแดงกลืนกินนะ student อันนี้เป็นแดงกลืนกินแล้วกราฟขึ้นมาถึงสักประมาณตรงนี้มี reject pro กดลงโอเคไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นเงื่อนไขแรกก่อนให้ตรงนี้เป็นแดงกลืนกินก่อน เป็นแดงกลืนกินก่อนเอาแหละ student เอาแหละตรงนี้เป็นแดงกลืนกินก่อนลงมาลงมาอีกลงมาลงมาอยู่ใต้นะเชื่อฟังเชื่อฟังดีมากแล้วก็ขึ้นมาสักประมาณนี้ ดีมากดีมากดีมากครับขึ้นไปขึ้นไปเอาอยู่บนแนวก็พอเอา ต่อให้ต่อให้กราฟกี่นาทีเช็คก่อน1นาทีโอเคขึ้นเอาไปแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเราใช้แนว master bar ตรงนี้ student กราฟลงมาพักนึงแล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นไปชีขึ้นขึ้นขึ้นไปตาว้าย หงุดหงิดว่ะเนี่ยมันมาขึ้นตอนหลังมันเจ็บใจว่ะ student เฮ้ย student บอกใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ student ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> ขึ้นครับเลยครับไอ้ student วรายศ โอ้ยอย่าทำให้ pro ไขว้เขวเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตัดจิตพิสัยไปอยู่หลังไปหลังห้องกับไอ้คันนิชอนเลยไปอยู่กับ ไอ้ student คันนิชอนนู่นไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไงดีวะโอ้ยตรงนี้ก็นี่มันขึ้นไปก่อนนี่ student ถ้ามันขึ้นใช่ไหมมันดีดลงกลับมาปุ๊บคราวนี้มันก็คือการโดนแรงขายจากเส้นกิจนี้ลงมานี่อย่างนี้ถ้าจะให้ชนะต้องมี reject ที่แรงกว่านี่ขึ้นไปแล้วเอากด ลุ้นระทึก เอาแล้ว student โอ้โห evening evening โอ้ย evening star student โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลหลวงพี่ฮัลโหลหลวงพี่จองศาลาจองศาลาด่วนฮัลโหล1 2 3นะโมสังโฆฮัลโหลเอาศาลาศาลาห้าว่างไหมหลวงพี่หลวงพี่ศาลาศาลาหลวงพี่ ศาลา กูวิเคราะห์อะไรวะ โอ้ยตายตาย student เหรอ โอ้โห
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
student เอานี่กดลงได้อยู่นะเนี่ยทันไหมวะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไอ้นี่ ตามวิเคราะห์ก่อน <laughs> โอ้ยตายตายตายก็คือมันมี reject มาจากข้างบนรูปแบบ Evening Star <laughs> บอกเลยลงเลย <laughs> นั่นแหละ student เอ้ยเราก็พูดไปแล้วนี่หว่าแล้วทำไมไปมั่นใจกดขึ้นวะดาวเต็มหัวเลยเนี่ยน็อกเอาท์แป้งแป้ง เฮ้ยนั่นแหละ student ก็พูดอยู่นี่หว่าถ้ามันขึ้นไปก่อนปุ๊บแล้วมี reject มันก็จะโดนแรงขายจากเส้นจิตนี้แล้วใช่ตรงนี้ก็เป็นแรงขายตรงนี้โซนนี้นะเป็นแรงขายแล้วอะไรดนใจกดขึ้นวะมี reject หน่อยเดียวมันกดขึ้นเลยแต่อะไรวะ กดขึ้นไหมวะตาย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 แล้วไปวิเคราะห์ชดิบดีเลยนะว่ามันมี reject จากข้างบนนะพอ reject จากนี้ปุ๊บมันเป็นอัตโนมัติโถ student อัตโนมัตินะพอ reject ปุ๊บโอ้สัญชาตญาณมันมาเลยกดขึ้นเลย student แห่กระจาย pro ฉับฉนเฮ้ย student เฮ้ยโทษ student ดีกว่า student อย่าพูดให้ pro ฉับฉนเลย <laughs> pro ไม่ผิดหรอกเมื่อกี้ student นั่นแหละพา pro ฉับฉน <laughs> ฮัลโหลเฮียหมูกระทะตอนนี้นะ จากที่สั่งไป5กระทะนะเหลือ3กระทะก่อนนะ ดูท่าไม่ค่อยดีว่ะเฮียนะเอา3กระทะพอเดี๋ยวค่อย confirm อีกทีนะอีกสักประมาณ30 นาทีนะ <laughs> อีก2กระทะไอคิวเอาไปกินซะแล้ว จากที่สั่งเอาไว้เดี๋ยวกลายไปล้างกระทะ <laughs> โอ้ย student ไม่ยอมไม่ยอม pro ไม่ยอม เอาแล้วเอาแล้วเอาอีกอะเอาอีกอะไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำอะวันเนี้ย เอาละ student pro จะกดลงแล้วอะไม่พูดพร่ำทำเพลงชลนังคัจฉามิแล้ว student ไม่พูดพร่ำทำเพลงชลนังคัจฉามิเอาไปขึ้นแตะนี่ปุ๊บ pro กดลงแล้วโอเค pro ว้าวุ่นมากเลยวันเนี้ย <laughs> ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะ <laughs> SMA กดกับจานโอ้ โอ้ย กูละนายโอ้โห กูแค่อ่านแชทไม่ต้องวิเคราะห์กราฟกูหลอนไปหมดแล้ว student โอ้ย โอ้ยขอยาดมแป๊บ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ student เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้ยโอ้ยโอ้โห เอ้ยแก้ไม้ไหม student แก้ไม้สักไม้ไหมขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยขอแก้ไม้ขอหนึ่งจอกขึ้นไปบนแนวขึ้นไปบนแนวขอแก้ไม้นะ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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจ้าขอแก้ไม้หนึ่งทีขอแก้ไม้หนึ่งทีใกล้ๆแนวก็ได้ตรงนี้ก็ได้เร็ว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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ทันเอาโว้ยตายแล้ว student เอาแล้วเอาเพลงประกอบไม่ต้องมี student เพลงประกอบไม่ต้องมีแลเพลงให้กราฟลงตีกราฟ ตี ตีมัน ทุบ ทุบ โอ๊ยทุบโอ๊ย โอ้ยเอ้ยเอาลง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  อ่ะ โอ้โหดังวึง ไปเต็มแท่งเลยโป เอาอีกแล้วชีวิตนี้กูโอ้โหเดี๋ยวไปเรียกโอ้โห พีเอ เดี๋ยว โอ้โหเหลือกราฟห้าวิเว้ย อะไรอยู่นี่โอ้ยเจออีกแล้วเหรอเสียงสวรรค์จะเล่นเอายา ปะโชมาบอกเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์นี้ก่อนนะ student ตรงนี้เป็น sideway นะเป็น sideway กรอบแคบตรงนี้เป็นกรอบแคบมีกรอบใหญ่อยู่ตรงนี้1กรอบแล้วตรงนี้เป็นกรอบแคบใช่ไหมมันวิ่งวิ่งวิ่งใช่ไหม student แล้วตรงนี้ทำรูปแบบแดงกลืนกินขึ้นไปมี reject หน่อยนึง pro กดลงเนาะถ้าไปแก้ไม้นะเมื่อกี้ตายยังเขียดอีกหนึ่งไม้นะเนี่ยตรงนี้ student ก็คือมองเป็นรูปแบบแดงกลืนกินนะ student ขึ้นไปมี reject กดลงนะ student แต่ก็เพ student เอ๋ย นะโอ้แล้วมันลงอ่ะอุบาทอุบาทจ้าชั่ว <laughs> มันลง เฮ้ย ตอนนี้เรากี่ไม้วะเนี่ย ชนะ1แพ้2โหชิบหายแล้ว student อีก2ไม้เราต้องชนะนะโอ้แล้วไปดูกราฟ5วิ student โอ้ยอะไรอ่ะนี่ นี่ rare student rare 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 ใกล้ๆนะ rare ใกล้ๆ อุ้ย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 ดูมันโดดนะ อุ้ยโดดเป็นกบเลย student โอ้โหขึ้นแล้วโอ้ยอุ้ย เมื่อกี้มึงจะลงตอนนี้มึงขึ้นแล้วโอ้โหตายตายกราฟเมนมาปะวะเอาใจเอาเดาใจทางไม่ถูกเลยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยอะไรของมึงอันนี้โอ้ยตายตายตาย ทด EU ทดสอบขึ้นแล้วโป ป๊อบ โหนี่เราไล่แนวไปเลยนี่ student มันไม่มีแนวอ้างอิงนะตอนเนี้ย โอ้ยแนวอ้างอิงก็โหใช่นี่ก็อุบาทแล้วเนี่ยโอ้โหชิโนแวคเลยเนี่ยเต็มแบบเนี้ยชิโนแวคชัดๆ <laughs> มีหลายโดสเลย student <laughs> เอาว่ะ หมูมาส่งหน้าบ้านแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลธวัชชัยหมูกระทะป่ะครับ ไอที่บอกว่าฉามไอที่เปลี่ยนเป็นฉามอะนะที่เปลี่ยนเป็นสามมาขอเปลี่ยนเป็นสองนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งมานะพี่ ยังเหลืออีก20 นาทีรอหน่อยนะครับพี่ครับอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเอาตอนนี้ออเดอร์แค่2พอนะจาก3เปลี่ยนเป็น2ไม่เอาโปรเป๊ปซี่นะไม่ต้องแถมเป๊ปซี่เอาแค่หมูกระทะพอ <laughs> กุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก เฮ้ยว่าจะมาให้ไอคิวกูโดนเองเลยวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ student เอาว่ะ ดีมาก student ขึ้นไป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 ตัดหน่อยตัดเร็วเร็วเร็วดิ เฮ้ย เฮ้ย เอากดลงติดไหมวะเอาติดว่ะ student เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววันนี้อย่างปั่นเลยโป เฮ้ยเอาแล้ว student ดู5วิไหมดู5วิไหม
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัท ธาความมั่นใจ
วัง <laughs> เอาแล้ว student แต่เทมันขึ้นอะไร student โอ้โหขึ้นเป็นไอ้นี่เลย student เป็นชิงช้าสวรรค์โอ้ยรถไฟฟ้าหมานะเธอ <laughs> หัวอุ่นยังครับ pro ลองจับหน่อยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยประมาณ 38.9 องศาเซลเซียสแล้ว student เฮ้ย โหวันนี้แพ้ว่ะ student แพ้อีกแล้วว่ะกลับมา 29 อีกแล้ว student อะไรอะไป cancel หมูกระทะเหลือแค่โค้กมากินด้วยนะโม <laughs> เฮียจะวัดใจ ไอ หมูกระทะนะที่ผมสั่งไปอะเอาแค่กระทะเดียวก่อนก็ได้ครับผม เอาแค่กระทะเดียวนะแล้วก็ไอ้โค้กไม่ต้องเอามานะ <laughs> ไม่พัก student ยังเหลือเวลาอีกหน่อยนึงหูยย้ำแค้นอีกแล้วว่ะนะไม้นี้ต้อง win ไม้นี้ต้อง win แล้ว student เฮ้ย เอาว่ะ student อ่ะคู่นี้ลง student เดี๋ยวลง student วรายุทธบอกว่าให้กดลงนะคู่นี้นะคู่นี้นะโปก็ว่ากดลงแหละ student all in เลยโปจัดหนักจัดเต็มไม่ไหวว่ะ student อุ้ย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 เอาว่ะ student โอ้โหหน่อยเดียวมันลงนะเนี่ยมันน่าจะลงว่ะ student เข้าข้างตัวเองก่อนโอ้เข้าข้างตัวเองยังไงก็ไม่ได้ student ยังเหลื่อมล้าวเฮ้ยมันอยู่ในแนวนี่ว่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปหน่อยขึ้นไปไปหน่อยขอเห็นเขียวอีกหน่อยนะเห็นเขียวอีกหน่อยนะเห็นเขียวอีกหน่อยนะขึ้นไปตะเว้ยขึ้นไปอยู่ในแนวก่อน ขึ้นไปขึ้นไป อ่ะปิดงาน student วันนี้ไม้นี้โอเคกดลงเฮ้ย ลง student โปก็ว่ากดลงอ่ะวันนี้ฮ่าเอาละว่ะ เอาแล้ว student เอาแล้วลงลง <laughs> สวยงาม student วันนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โห พุ่งว่ะ ไปแดนี่อะไรวะโอ้ยเต้งบักเติมนี่มาแต่ไหนอันนี้โอ้แต่กราฟอะไรอันนี้โอ้ โลกโอ้แรงๆมันลงเลยนะนั่นโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้ทุเรศ ไอ้บัตรช็อป เปลี่ยนจากโก เป็นน้ำเปล่ายังไม่เลวนะ pro ดูตามแนวย่อย student ก็คือตามไส้อันนี้นะ student แล้วก็อันนี้แอบโกงหน่อยนึงนะ student แอบโกงตรงที่แท่งยืนยันมันไม่ติดใต้แนวนะ student ยังแหม่มๆอยู่แต่มันออเดอร์มาเปิดใต้แนวแต่เนี่ยคือแนวย่อยนะ student ถ้าแนวจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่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 ไส้นี้เลย student นี่ นี่ไส้นี้ student ไส้นี้นะครับผมแล้วก็มีแนวซ้อนจากตรงนี้1แนว มีแนวซ้อนจากตรงนี้1แนว student ปุ๊บนี่เราก็จะมีแนวขวางเพราะว่าตรงนี้ก็มีแรงขายดูจากไส้ข้างล่างก็มีแรงซื้อเข้าใจไหม student ก็นี่แหละแพ้ student แล้วแรงมันลงอะทุเรศบ้าบอคอแจก ไม่ยอมบ้าบอ student เมื่อวานก็แพ้ไปโอ้โห ปิดไว้ปิดไว้ ให้มันมีเขียวมั่งอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยว ตรงนี้พอ student เอาไว้เขียวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเลอะเทอะโอ้ยตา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 ยเอาตามนี้ student วันนี้นะ student ก็คือเรา win ไม้แรก student win ไม้แรกนอกนั้นแพ้รวด ฮ่า student เอ๋ยเข็มเยอะจริงๆอย่างกับไอ้นี่เลยชิโนแวค <laughs> แพ้อีกแล้ว student แพ้ช้ำแพ้ช้อน แพ้2 อาทิตย์ติด เฮ้ยไอ้มดฉังข้างหลังอย่ามาอยู่นะไอ้ บ้าเอ้ยไอ้ บ้าเอ้ยเนี่ยเป็นการพิสูจน์ได้แล้วว่าถ้าวันไหนไอ้มดฉังมาอยู่ข้างหลังแพ้ student ชอบเสียงเลยใช่แล้ว student เสียงแห้งหมดแล้วลงแล้วครับอีกแจ้งหนึ่งไม่ทันแล้ว student ล้างกระทะ น้อยใจตัวเองเหลืออนาถ แพ้อะไรได้ช้ำแพ้ช้อนวะ student อย่าไปยอม pro ยอม student วินัยคือวินัยวัดใจโอ๊ยโอ๊ย ใจชูหรือเปล่าไหวไหมบอกมา เอ้ยตอกย้ำไอ้ช่วง student ไปอยู่หน้าเสาธงกันเลยไปตอกย้ำ หายเครียดเลย student หายเครียดอะ pro เครียดแทน <laughs> ตังกูแท้ๆ student อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะหมูกระทะจังเลย อดกิน student เอ้ย demo แก้แค้นหน่อยครับ pro นั่นแหละ student โห demo มาเลยขนาด demo นะใครบอก demo เขียวเขียวเลนี่ของ pro นี่แดงผึดแดงผึดอะ demo กดมันนี่ student เนี่ยกดเพ อุ้ยรัวย้ำรัวยิกกันโมโหว่ะโมโหโมโหโมโหกดลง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  โอ้ว่ะโอ้ว่ะ เป็นไงล่ะ student 65 ไม้โอ้โหสุดยอดโคตรเทพเลยกูเฮ้ย นี่กลืนกินเลยนะเนี่ย student กดลงหน่อยได้กดลงกดลงกดลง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  อุ้ยรัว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 ฉับฉับรัวฉับรัว student อุ้ยยิ่งกว่าหมูฉับดูดิ1 นาทีโปรจะกดได้กี่ออเดอร์ เอ้ย30 วิ30 วิโปรจะกดได้กี่ออเดอร์ดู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  student ดูความเทพของโปรดูความเทพของโปรนิ้วโปรรัวขนาดไหนนิ้วโปรรัวขนาดไหนไปแล้วไปแล้วเลย100ไปแล้ว student เลย100ไปแล้ว student ลงไปแล้วลา โอ้ย127ออเดอร์ student ความเทพ student คิดเลยภายใน30 วิโปรกดไป127ออเดอร์ student เล่นอะไรไม่รู้พี่เลนพี่ลึกพี่ลึกกึกกือไอ้พวกว่า งุนงิดว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแล้วจะนะอีกนะน่าเกลียดเลยนะมึงจะนะเนี่ยแพ้ไปเถอะเอาไหนจะแพ้มันก็แพ้มันสุดๆครั้งนะ student อ้าวโหชนะอีกโอ้โหเป็นไง <laughs> student student ไหนบอกโปรมาชิโปรยังไง อ้าว เป็นไงล่ะ student โอ้โห โอ้ย เอ้ยแดงกุนกินนี่มันดีจริงๆเลยนะ student ยังจะเอาอีกนะ student โอ้ยตายแล้วพอกันทีชาตินี้และชาติหน้า student วันแดงเดือดใช่แล้ว student วันนั้นของเดือนโปรมันมา <laughs> มาเป็น2 อาทิตย์แล้ว student 2 อาทิตย์แล้วยังไม่หมดเลย อาทิตย์นี้หนักกว่าเดิมอีก <laughs> โปร win กี่ไม้แล้วนี่ win ไม้แรก student นอกนั้นไม่มีอีกเลย มันไปเลย student แดงแดง เพลินกับโปรเพลินเลย student น้ำลายแตกเลยโอ้ตายอาทิตย์หน้าไม่เอามาแล้วไอ้มุดฉังนะมุดฉัง ไปเลยไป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 เลย บอกแล้วนี่บอกเห็นไหม student บอกตั้งแต่แล้วว่านี่แหละมันอยู่ข้างหลังอะพอมาอยู่ข้างหลังแพ้ตลอดยาเสียดายเสียดายน้อยใจตัวเอง student อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า student วันนี้ก็หมูกระทะก็ไม่ได้กินแล้วโทรไปยกเลิกแล้วไม่กินไม่แก่ไปแล้ว student Student ทุกคนก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะว่างนี้อ่ะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะโปรละเป็นห่วงเป็นห่วงโดยเฉพาะ student สาวๆทุกคนเลยไอ้พวก student ชายๆอ่ะมันดูแลตัวเองกันได้ไปดูแลตัวเองกันนะ ส่วน student สาวๆว่าโปรก็จะดูแลเฮ้ยเป็นห่วงเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ย student นะจ๊ะ โอ้โหดอกไม้เหี่ยวเลยว่ะ student ดอกไม้ยังเหี่ยวอ่ะคิดแล้ว อะไรก็ไม่เป็นใจสำหรับโปรเลยวันนี้ student สองมาตรฐานชัดๆ โอ้ยแน่นอนแหละ pro สองมาตรฐาน student ชายดูแลตัวเองไปอยู่หลังห้องเลยไปชิวๆจริงๆ student ก่อนจะจากกันไป student ก็อย่าลืมนะ student นะนี่นี่แหละแล่ในข้างใต้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ pro ด้วยนะ student เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ live สดมันๆวิเคราะห์กันโอ้ยกันแบบว่าไอ้นี่เลยสุดยอดเลยอย่างเงี้ยวิเคราะห์กันลุ้นระทึกลุ้นระทึกอย่างเงี้ยก็อย่าลืมนะทุกวันศุกร์1 ทุ่มเป็นต้นไป student pro ก็จะมาเทรดให้ student แลเอ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ student please stand up thank you student see you again next week <laughs> เจ็บใจ
อยู่กับ pro คุณจะโชว์เฟกอยู่กับ pro คุณไม่มีเจ็บ อยู่กับ pro โคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับ pro มีแต่เงิน มีแต่กำไร อยู่กับ pro ไม่มีบรรลัย มีแต่รวย มีแต่ทอง มีสินทรัพย์วางเป็นกอง เรียนกับ pro เข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student pro ไปกับ pro เริ่มต้นเทรดไปกับ pro อยู่กับ pro มีแต่ความสุข pro ไม่ได้โม้ pro มีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบ PRO แบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.